อันนี้คือไก่อันน้มเลือยเป็่นรบบนอเอไก่พ่นกระลายใช่ไหมพี่น้องเอ้ไเนาะอ่าฮ้า่า่ากร้เพ่นือเนาะเดือเข่าพี่น้อง้เข้าือี่รนี้เนาะเ้าเล้าดึกน้องพี่น้องไก่พ่นเนาะขาานนี่นี่น้องพี่น้องเยขาานเกลือน้อพี่น้องเอ้เจ้ตัวกน้องหน่ะเฮ้บมาจ้าห้าใบน้าาดน้าโอ้ยเนาะ มดเด้อบ่กลมดอบ่ใหมดแล้วบ่ส่วนพออยู่พอจับขามีของกินแล้วพอข้าอ๋อโดโดยโดมดกข้าอยู่บ่นองมันบม่กินได้ใส่คำบะไขานน่เนาะมนเพื่อเขากวขาไปแล้วพอคนแยกแต่น้ำตากลัวคนบาดจบีเนาะเพราะว่าขั้นน้องบวเห็ดกับบุีกับบได้กินเนาะแม่ เขาเย็นเห็ดตอนพ่ออยู่พ่อบอกเย็นเห็ดคนนึงแสดงว่าเนึ่งเก่งก็เก่งใกล้ในเก่งเป็นนะบ่เก่งเป็นแล้วเนาะเว่างคอทางเม่์บ่โอ้รองพี่น้องเอ้ะจะได้ก็จะสูตรก้าวสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุคนก้ามาพบมาพ่อกับบาลจิตคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องเอ๊ะก้ามาพบมาพ่อกับบาลจิตเมื่อนวานพ่อพี่น้องก็อยู่ที่บ้านป่าหนามพี่น้องเอ๊ะ กับพอดีว่ามาหาครอบครัวของเอวันตาเพื่อนน้องพ่อพี่น้องการเมื่อนี้น้องพ่อพี่น้องเอ้กับบอรจิตกะดีมุกดีใจร้ายหลายน้องพ่อพี่น้องที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ทั้งบอเซนแน่พี่น้องเอ้ทั้งบอร์ตาแน่พี่น้องเอ้ซื้อเขาซื้อน้ำซื้อเนื้ออยู่เนืกินพี่น้องเอ้มื่อนี้บอจิตกะมาน้ำเพิ่นมาน้ำเขาเบาตาบอร์เซนเพิ่นก็คือ อ่าถือเครื่องถือโครงซ้อยนี่แหละน้องพี่น้องเอ้ยก็คือมาน้ำกันสามคนทีมงานเท่าน้องพี่น้องเอ้ยไปใช้ไปใส่ก็คืออ่าไปน้ำกันตลอดพี่น้องด้วยดยน้องพี่น้องอ่ะบัตรเคดีมุกดีใจได้หลายเนาะก่อนอื่น้องพอพี่น้องก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณเนาะคุณใหญ่ใจดีไล่หลายได้เนาะสีบ้าผักเงินผักคำผ่านทั้งบาร์เซนเน่เนาะผ่านทั้งบาตานเน่าให้ทั้งสองบ่าเพิ่นเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยบัจรเกรดีมุกดีใจก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณไล่หลายเด้อเนาะอ่าแล้วก็ต้อง กาขอบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอลยที่ว่าเคยซวยเดือเนาะครอบครัวของเอื้อบรรดามาก่อนพี่น้องเอลยกจังได้จังไหนก็ขอให้ผู้ใหญ่ทุกทุกชานเนาะที่ว่าซวยเดือคนทุกอย่างพี่น้องเอลยจังได้จังไหนก็ขอให้อยู่ดีมีเฮงเบิดสุขสุขคนเนอะเนาะสาธุเนาะงพอพี่น้องก็โอเคเนาะงพอพี่น้องเอลยตอนนี้ก็ค่อยทำย้ำแรงมาแล้วล่ะเดี๋ยวบรจิตตนสีภาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอ้ลมทักทายสบายดีน้ำเอื้อบรรดาเพันน้ำพันก้อนพี่น้องเนาะได้มาได้ก็ได้ อ่าก็คือสีประมาณนี้เลยนาะพ่อพี่น้องเอ้ยน้องก็คือสีนี่แหละอ่าตอนนี้ก็ตะเป็นตกดินอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นทั้งน้องเพิ่นเกลือเป็ดเกลือไก่ในพี่น้องเอ้ยผมกิกนี่กะได้ตาโมตาเพิ่น,น,นก็ขึ้นไปอ่าอยู่ข้างเชิงพุกนั้นเนะด้วด้ฮานเนาะมาบมตาสบายดีเด้อบมตาเด้อ สบายดีเด้อเด้ออด้อสบายดีเด้อเด้อเนาะสบายดีน้องนุ่มเนอเนาะสบายดีสบายดีเด้อเด้อสบายดีนะบ่าวเอ้สบายดีเด้อมมนปาเมยังนี่บ่ตาคือหลายแท้อันนี้ก็บเมนบ่นี่เมนโบนี่เมนบ่นี่นี่หลยบ่จิตเอ้ยเนาะเข่าที่ว่าชื้อไหมเพิ่นมาหนี่ฮั่นเมนเมนนพี่น้องเนาะโอ๋อชามก็ชอบพี่น้องเอ้ยมาหนี่ชามก็ชอบอ่ามีขนมแน่เนาะนี่ขนมนุ่มเนยเลพี่น้องอ๋แนวอยู่แนวกิน เอ้เมืันนี้วะสิกินเบิดอยู่บ่นี่ฮ้บ่สิเบิดอยู่บ่บ่เบิดบ่บ่เบิด์พายได้วัอนี้แต่เบิด์ตได้พายวุ่นหนาเนาะแต่ว่าต้องเบิดอยู่แล้วเนาะแม่นบ่กูุได้กินกิโลกูมูเฮ้ยคได้กินหลายกูโมูคูณได้กินหลายบ่กินหลายแล้วไก่ใหญ่ไปไววเนาะแล้วก็ติดรถไถไถส่หน้าเราเด้อบันนี้เด้อหานั่นอ๋อบ่าวตาลองบอกเพื่อนเบะกระสอบเข้าได้ได้ว่าเบกโบ้ได้ได้เพื่อนเนาะโอ้ โดยป้านอ้องพี่น้องกลเป็นจังไหนว่าแตามีผู้ใหญ่บ่แม่นมีคออนอยู่ต่าง,าง,างประเทศกันเลยนะโอ้บางเงินมาให้ชื่อกะชุมกาซานยังไงเพื่อให้ทั้งครอบครัวเอคยเพิ่นได้อยู่ได้กินดึกสินะโดยโดยโดยขีดเห็นนั่นแหละเนาะเพราะว่าขาดตาผู้เป็นสาวรักกูน่าครอบครัวไปแล้วนะประเทศสีอาศัยไฟพิ่งไผ่เนาะสำหรับ บ่อาศัยไปเพิงพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ที่ว่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมอยู่เนาะเอ้ยน้อยๆดีใจบ่เอ้ยดีใจบ่ดีใจตว่า่ยังก็บ่ถเลยอนี่สิว่าจังไดยเพิ่นเิกกเงินทเงินน่ะเอ้ยเอามาแต่น่ะเงินที่เหลือซื้ออ่ะนั่นซื้อข้าวให้พ่ออ่าเหลือบ่าื่อแต่ว่า150ปลายมันน่าจไบ่นคแตก่พี่น้องเยก็เว้าได้กไว้อ่าเก็บไว้ในครอบครัวเนาะเอ้ยเนาะ อ่ากะบพื่นเอาหมูแม่เนาะหมมีด้วค่ะเพื่อนจะไปเนาะไปเด็กเป็นนัวเดือบไปเด็กเป็นนัวไปเั้นแหนเนาะเอ้ามันนี่ก็คือว่านเราเลยเนาะอ่าทั้งทีมงานเขาบรตดาบระเสนิฐกับตัวเครื่องตัวของมาให้ด้วกะ มาเป็นกำลังใจให้กับควบคู่เอื้อหนำเนาะเมนเพื่อนน้ำเบามาเอื้อแค่ยังดีใจได้ยังบ่ได้ยังเอื้อกค่ดีใจเลยเลยเลยได้คือนน้ำเบามันยิบไม่ยิบเอื้อแล้วดีใจเนาะดีใจโดยเพราะว่ามีมายิ้มมายามน้ำเบาเอ้ยมันก็เป็นกำลังกำลังใจของเอื้อ สำหรับเอื้อยเด้สำหรับเอื้อเอื้อยกับผู้จัแต่ว่าสำหรับเอื้อยเลยขอตบาะหินหนาพุ่งน้ำเบามากกันดีใจไม่แบดินทำข้าวกัะดีใจด้วยจังหวะอยากเอาพืเก่าไว้เนาะอยากมาให้กำลังใจเอื้อยเพื่อนหน้านะกันตอนนั้นก็เนาะก็ได้ข่าวว่าโอ้คือเป็นทางชาตินะข่าวบดีว่าอะไรกันเนาะข่าวทีแบบอ่าบุ้มี่พยายากให้เกิดเนาะมาแต่ก็เอ้าเรื่องมันเล่าแล้วก็แล้วไปเนาะเอื้อยเนาะ ต้องอ่ะไรคนเฮาคือเพิ่นเว้าแหละมีครบต้องมีจ่าเนาะแม่นๆอ่าบ่ฮู้ว่าสิจ่ากันไปในทางทิศทางแบบใดนะเอ้ยก็บ่ได้สีเลียนแล้วนําบ่าวไอ้ซมือนี่โน้ยดีด้วยอย่าเพิ่นมาช่วยเอ้ยแกดีใจแล้วคมีเพราะว่ากัขอมีเจ้าข้าวกินเท่านั้นแหละเอ้ยก็ดีใจแล้วที่มีพอให้ลูกให้เต้ากินอ่ามีอยู่มีกินก็ดีใจเนาะโดยกูดีเละกตอยากให้เอื้อยเพิ่นได้ยิ้มได้หัวเนาะถ้าว่ายังสิไปคิดอ่ามุกมุ่นอยู่นํามา อันนี้ว่าโคเนา่ยน้องน้องทำไอ้เพิ่นนะบุตรว่าเพิ่นที่เพิ่นป้าไปแล้วก็การที่เศร้ามองใจชื่อๆนะเพราะว่าเรื่องเป็นยังไงก็เอื้อยกับไอ้เพิ่นก็คือจีฮู้แก้ใจดีเนาะนะโดยอ้าอย่งใดน้องตาคืออ่าสิได้โคโตกคับเด้อบัดนี้เด้อเด้อป้าโตก็คือได้ยินข่าวว่าทั้งน้องเพิ่นน้องผู้นี้บ่มาแต่ใส่เกาะกินนี่ฮะน้องไมาเอาเอาหมูเอาหมูหมูมาแต่ใส สิ้นหมูไลาไล่อบงนึงโอ้ว่าได้กับน้องๆนี่ก็ว่าได้กับเริ่มเนน้องเริ่มาหูจักลายบัรนี่ก็ได้นาะเออนั่งอย่นังอยู่งเมื่อก่อนนิิ้นังกอยหน่อฮะแพนด้าโอ้คือเทน้องพอพี่น้องนาอนี่ก็ได้ เป็นจังไรใช่เลยเมนี่นะนนกะน้องกะมาทักทายสบายดีทำข้าวทำข้าวเนาะเรื่องสุขภาพทางกายเฮาเดี๋ยวนีน้ปเป็นจังไรเล่ยเอ้ยกะเอ้ยกะดีนะบ่าวทำใจได้ละเอ้ยกะดีขึ้นเะไรย,ยังงี<อ>้ไงบอดี้ซีเรียสยังเอาเลยนะบ่ายมันกะแบบเฮางบอดี้คิดอย่างไรมันกะพัฒน,นาไปเรื่อยๆโอ้นี่เอ้ยกะเนื้อมอห์ปาเอ้ยกะ แบบคิดหลายสุขสมตนโตเอื้อยกะมันกะอือเอื้อยอ่อนแฮงเนาะโดยๆๆแต่ว่าทีนี้เอ้ยกะทำใจได้แล้วนะบายบ่้ทำโกับญาติของเอ้ยหลายมื้อนี้กได้กิยางหลายสู้เพื่อลูกผูเต้าพร้อมเนาะโดยแม่นจังได๋จังได๋ก็ให้ดีให้เซาไว้เอื้อยเพราะว่าอ่าน้องนุ่มเนาะอ่าน้องๆนี่กะอาศัยภัเพิ่งแม่อะเอ้ยเด้อนี่เนาะ กแมนก็คือน้องดาทั้งสองคนเนาะผู้ที่ว่าผู้จะคว่ำเน่เนาะตอนที่ว่านเมพยังบอกเค่งแหงเด้อน้องดาเด้ออ่าก็ซอยเมเห็ดเบียกแน่เนาะเมนผู้ใดก็เห็ดเบียกซอยเมนะเห็ดน้ำกันบ่กูคนบอกผู้นี้เห็นยังก้อผู้นี้เหรอจากน้ำคุ้งเฮือนจากน้ำของน้าโอ้ไปสูบเอาหันบ่ปาพี่น้องเวยโอ้มันโมเมนไหนด้เนาะ ก็ต้องได้อ่ทั้งน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยชูบเนาะทั้งเข่าห้องน้ำทั้งเอาขึ้นทั้งเฮือนเนาะตั้งน้ำกินตั้งน้ำกินน้ำกินโอ้โ้ำกินกระตงน้ำตั้งพนี่เลยว่าไว้ทังไว้ด้วยดยแต่ผู้นี้ได้สารให้ตรงนั้นาผู้เอื่ยนะเห็ดอย่างแน่ใช่ไหมฮะหนึ่งเข่าเห็ดกินบ่ แต่ว่าเรื่องน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แบบได้เลยมันก็น้องเพิ่นน้องเพิ่นบ่ไปโดยคือกันกับมณีกันเกินคนตายก็น้องเพิ่นไปชมสการน้ำน้องเพิ่นไปกินทามตังอะไรทามีย้ำแรงย้ำใจกันเพิ่นมาเพจแจกฟินเทนเข่ากันยังจะน่องมีแต่แหน้องไปเหมืนบ่ลงน่ะวบ้านเมืองกัจนจื้อจนจักพูดในเนาะเออมานี่แหละเนาะครอบครัวเฮือนนี่กัมาแล้วเนาะมาต่างน่ะต่างตาต่างแม่เนาะ ได้เพ oh. ื่อนนี่แหละไปตั้งหน้าตั้งตาหน้าบ่าวเลยเนี่ยสีแล้วแหละเต้คันพ่ออยู่กับพ่อไปยิงสีแหละคันพ่อไปอยู่กับ้องนแรมคนไป้โดยโดยป้าเนาะพี่น้องเป็นยังไงสาวน้องหล่ะเฮ้ยดีใจบ่มื่อนี่ดีใจบ่กับเรื่องเขาห่างมาต้องคิดเราฝ่ายมากเลยหน้าตาโอ้กับเป็นยังไงทางคณะทีมงานท่ามีไผรในเขามาอันนี้เขามีอัน

หมูปิ้งโอ้เข่าเสียบเลยเลยโอ้แสดงว่าเรื่องเขาเรื่องน้ำเหากับพ่อแบบอ่าทะเล่าทะเล่าเนาะพ่อโบคิดนักปัญญาเน้ยก็ยังมาที่บุ๊คดีใจเลยพี่เนาะพี่น้องพี่จะดีพี่มาซอยเหลือเอ้ยก็เอ้ยก็หอวจุ่มบากินเยอะๆนะบุ๊ขอบใจขอบคุณขอบคุณมันหลายๆที่เพี่นมาซอยเหลืออุ้งซูบเอ้ยเนาะเอ้ยขอขอแต่ว่ามีข้าวกินแลเอ้ยก็ดีใจนะบ้างเนาะเนาะโดย ก็ขอขอกินขอยำนําน <Allah> ี e ่แหละเอื้อยกะสามชีวิตเอื้อยมอดมีไฟโอ้ยอย่าบอกจังซั่นเนาะเอ้ยเนาะอ่าอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกคอยเบิ่งแล้วก็คอยให้กําลังใจเอื้ออยู่แล้วก็คอยให้กําลังใจทั้งน้องๆนี่แหละนี่ก็ยังน้อยเนาะอ่าจังได๋ก็คือว่าเด้อน้องหาเด เป็นอกเป็นใจเอาเนาะ่ผู้ใหญ่เพิ่นอ่าช่วยเหลือเฮาก็ยินว่าเพิ่นแบบอินดูเนาะ่าในความขยันเด้อกะเป็นทางเอื้ยเพิ่นบ่เข็งแฮงแน่เนาะเพิ่นก็อยากช่วยเหลือเนาะเพิ่นก็ฮักเพลงอยากช่วยเหลือนี่แหละยกยังว่าเอื้ยีใจหลายานเออสิคาบครับเอ้ยก็ยังดีใจอยู่คือคําว่าเรื่องว่าดีใจหรือว่าอ่าจากตบบุญทั้งคุณเพนนี่คือแบบน่ยเบิดแน่นอนในใจนี่เนาะ เิดแลวนาะสิบมีอย่างนี้ดึแต่คำเว่พอนบ่าอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งสี่แรเอ้ยกะโดยก็มีแต่ความที่หยุดทุนีเล้ะบ่าวอ้เพราะว่าโดยเขากิสุขภาพเมแข็งมนเมนเมนพัฒนาสิ่งไหนขอเป็นไรจมใจพัฒนาเอ้ยก็มีความนี้เลยนะบาวไอ้ขั้นมาสิตอบพุนเทนคุณอย่างเอ้ยกับ่มีอะนี่สิบนิ่มของเอ้ยนี่แหละนะบ่าวอ๋อ แมนเมนคุณเพิ่นได้่าสิวอ่าวอยู่ได้เอ้ยผมกินกระไดเนาะแมนกะเฮากะบ่มีอีหยังตบุญท่านคุณเพิ่นเนาะมีแต่คำอวยพรดีดีนี่แหละมือดได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนื่องจากว่าค่อยคำยำแดงมาแล้วเนาะเอ้ยโดยโดยก็คือสี่าในนี่แหละมีไฟบ่ลองใต้แหงลำบาเบิ้งรู้หะเบิ้งนะพี่น้องเด้อแบบนี้เนาะเอ๋อคือมีหัวช่องงานพุ่นนะโดยโอ้แสดงว่ากระนั้นเบื่อเด่นเนาะแม่นพี่น้องเบิ่งดูว่าเป็นจังไง ทางน้องเพิ่นเท็ดเนาะมันก็อยากเมินเลยพี่น้องเลยมาเมื่อนีงกับคำข้ามในน้งองพี่น้องเนื่องจากว่าอ่ามาน้องพี่น้องเนื่องจากว่าอ่าไปเวียดหลายบ่อนแน่พี่น,อน้องเลยป้าโตนี่แจ้งคักปัญญังบบบน,นี้ก็คือถ้งเอ้ยกินยังก็เอ้ยเดี๋ยนี่แบบว่ายังคลังอยู่บ่โดยกินพวกหมูพวกอันคลังกับไก่ระเบาย ได้พวประเด็โอ้เรื่องหมูนี attend. ่กินได้เนาะเออจะเป็นหมูดิบหรือว่าหมูเอ่อประเภทพวกเขาเจ้าปิ้งแบบมาในตลาดก็กินได้อยู่ก็เป็นหมูโดยกินได้แต่ว่ากินมาได้แต่พวกอันพวกของดองของดองเป็ดด้ยเป็นไก่เป็นไก่เดยแล้วก็เป็นอันน้ำไม้น้ำไม้โอ้เดินของอาหารทะเลของอาหารทะเลก็กินมาได้บ่เส็ดแบบนี้เนาะเออกินกุ้งมาได้ด้วยเออแบบโอ้ กินอยู่แล้วนําบ่อยกุ้งบานน้องวันนาจังสิเอากุ้งใช่แม่นกําว่ากุ้งน่ะตามห้วยห้องของบงนี่คือสิได้อยู่เนาะโดยเป็นอาหารน้ําจืดคือสิได้้นหน่อยยปมื้อนี้กบ่มีหยังหลายเอ้ยมาแสดงความยินดีนําเนาะอ่ามีแต่มาให้กําลังใจครอบครัวของเอ้ยนี่แหละอ่า าทางน้องก็คือสิได้ขอตัวจบเลยน้องพ่อพี่น้องเอ็มมันอี้กามาอบรมนำบุญล่นน้องพ่อพี่น้องเนื่องจากว่าอ่ามันก็ค่อยคำยำแรงมาแล้วน้องพ่อพี่น้องเนาะเอาอ่าพอหอมปากหอมคอเนาะอ่ามีโอกาสพ่นได้เนาะจึงได้อ่ามาอบรมกันใหม่เนาะเลยเนาะแมนแมนแมนเอาด้คอยน้ำเบาสักม่กินเทงได้น้ำเบาคอยน้ำเารถนาสิ่งใดคอยได้สนใจปรารถนา คอยนะบ่าวสุกัยสบายใจดูดูคอยให้เดินทางปลอดภัยเด้อมื้อนี้ก็ะไรนะบ่าวไอสาธุอยู่ดีไม่แห้งคือกันเด้ยเด้อเนาะโอเคโอเคอ้าวสบายดีเด้อสบายดีโอเคโอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้าก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ย่อขึ้นทั้งเพื่อนเด้อยนะน้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือให้ทั้งน้องเพิ่นชักแจองเบิ่งเด้อน้องหน้าเด้อโอเคแนวใดมันบูดมันแนวใดมันของมันบูดก็เก็บอ่าไว้บนมันสีมาะงชมลาเนาะโอเคโอเคพี่น้อง เมื่อนี้เราพ่อพี่น้องบาจิตกับบอไดโอลมน้ำพแม่พี่น้องน้ำเอ้ยพันดนน้ำพ่อพี่น้องเลยเนื่องจากว่าอะไรอย่าทางน้งพ่อพี่น้องอมันกะไก่พ่อสมควรพี่น้องเลยตัวไก่เลยกะค่้ามในพี่น้องเลยเหมือนกับบอตี่เนยน้ำพ่อพี่น้องเนื่องจากว่าไปไก่ในพี่น้องเลยหมือนกะลงทางบ้านดงกระเตี๋ยวในพี่น้องเลยก็ไปก็มาคนละเส้นทางพี่น้องกะเลย เป็นอันคําเอาเนาะพี่น้องเอ้าแต่ก็บอกเป็นยังพี่น้องเลยวันนี้เนาะกับทางทีมงานเรากลับมาอ่าฮับหน้าที่ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้พี่น้องเลยเอ้าก่อนสิเชื่อมก็คือว่าเดลยพี่น้องทักทายสบายดีก็บอแเซนก่อนเป็นจังไรบอสซนเอ้าสบายดีบอสซนสบายดีสบายดีโอ้คำเนี้ยังพากันเมาอยู่ว่าหัวกันอยู่นี่ยกวมาตาเพิ่นไม่ด้อยดีใจว่าอันเฟินเฟินอะไรคืนเป็นจังไรเป็นจังไรดื่มบอกได้ไหม มันเกินดีกันคะรับอันสามีดีดีโอ้ยเฉพาะว่าตาจังว่าหลายเลยกับแบบอันนี้เบื่อตลอดเนาะวันนี้เน,นานนะโอ้ดอกบอกว่าคิดว่าสามีเป็นที่ให้เูยอย่างนี้นปเปอร์เซ็น อ่าบอต้าร่วมดีไปนี่เลย่าแสดงว่าเฮาสองคนนี่กินข้าวบ่ได้เสียเงินนะบ้าบั่นี่เรียกไมมือมเรียกข่ามีไว้เลยเนาะเอาเอาอะไรเดียวเนาะต้องไห้สามีก็ตามแต่ว่าบอตาก็ต้องเลี้ยงคือเข่าเนาะแม่นเนาะแม่นเอาไ้ได้ไปดีโบ่ท้งบาจิตก็บอกเชนนี่ปลอบใจบอต้าเป็นายเลยแม่นเนาะก็บว่าเลี้ยวใหพี่น้องไปเข้าใจกันหลายๆเนาะก็คือว่าแหละที่บอตาเห็ุไปเนาะก็อยาก เพื่อแบบว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะได้เบิ่งได้ชมได้ไล่คนนะพ่อแม่ท่านคิว่าเฮ็ดเพื่อมาเบิ่งคนสองคนจริงๆนะเนี่ยเนาะว่าต้องอ่าเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยากเบิ่งน้ำกันไล่ไล่คนใช่ไเพื่อเพื่อควบมวลซื่นจะชื่อควบมก่อน ไปง้อเพิ่นนบ่ง้อเล้วเออบาเป็นคยคลิปลองีไทคลิปต้องอีกบ่เดี่ิปเไปง้อกับคยคลิปพ่มบ่โอ้ยเบิ้งฉาอยาผ้าเด้พี่น้องได้รจีใจด้พี่นองเอเอาบรรจิร์แมนบ่ผ้าได้ไปรจิตรีชขบไปเบิ้งเนาะเออสำหรับคลิปนี้เนาะบรตาบารเซนอ่าคือทาง ทีมงานเฮาเนาะก็คือฉัได้ขอตัวเมื่อเนาะจังได้ไปเชนญมีอยังอยาก็เอาเนมานี่เรามีอยังนี้น้องก็มีแต่ว่าขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องกันนะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะและให้กำลังใจทางทีมงานของพวกเราการขอบคุณขอบคุณได้หลายเนาะแต่สำหรับคืนนี้ทางเขาได้เสียเลยท้ากลับแล้วเพราะว่าขับมืดเลยได้หนึ่งาะพ่อแม่พี่น้องเนาะดวงนอนหลับในคืนนี้เนาะฝันดี้เนาะเบอร์จูคูจกคนแหละเพราะว่ามันมืดได้เลยพี่น้องสู่กบีกกบงานเนาะบระเด็น ถึงว่าคลิปบ๋อจิ๊สจิ๋วป่อยในตอนเว้นกั้ยนะเนาะร้อนๆไห้ตอนนี้พี่น้องโอเคอาสบายดีโอเคพี่น้องสบายดีเด้ออยู่ดีมีเฮงเด้อ